สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ตัวตนของคุณตอนนี้มีผลต่อใจเขายังไง อืม ตัวตนของคุณตอนนี้เนี่ย ดูลึกลับซับซ้อน อ่านใจยาก คาดเดายากนะคะ ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ หมายถึงตัวเขาอะ มองไม่ออกว่าคุณคิดอะไรอยู่ คุณดูนิ่งๆ ดูเยือกเย็น ดูเหมือนแบบไม่ทุกข์ไม่ร้อน แต่ก็ไม่รู้ว่าในใจของคุณเนี่ย คิดอะไรอะไม่รู้ว่าเป็นอย่างอย่างที่แสดงออกมาไหม แม้แต่เวลาที่คุณยิ้มอ่ะ คุณก็เหมือนกับ มีอะไรบางอย่าง คือ คือไม่รู้ว่ารอยยิ้มของคุณเนี่ย มันเป็นรอยยิ้มที่ มีความสุขจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นการยิ้มแบบ มี มีอะไรอยู่ในใจ มีอะไรบางอย่างอยู่ในใจ เข้าใจปะ <laughs> คือ ภายนอกคุณอาจจะแบบ อืม ดูเยือกเย็น ดูแบบไม่อะไร เธอเคยทำให้ฉันเสียใจใช่ไหม เธอเคยทำผิดกับฉันใช่ไหม ไม่เป็นไร ยิ้มยิ้ม อืม ฉันไม่เป็นไร ฉันโอเค แต่ในใจเนี่ย คือเขารู้สึกว่ามันเป็นรอยยิ้มที่ มัน มันไม่ใช่เป็นยิ้มมาจากใจอะ ต่อให้คำพูดของคุณบอกว่าไม่เป็นไร แต่ น้ำเสียงหรือ แววตาหรือท่าทางมันไม่ได้ มันไม่ได้ดูเหมือนกับไม่เป็นไรอะ <laughs> นึกออกปะ คือ คือมันมีอะไรที่เขารู้สึก รู้สึกว่า มัน มันคอนทราสต์กับ กับสิ่งที่คุณแสดงออก เออ มัน มันตรงกันข้ามกับ กับสิ่งที่คุณแสดงออก แต่เขาก็บอกไม่ถูก บางทีเขาก็คิดว่า เอ๊ะ หรือเขาคิดไปเอง คุณอาจจะแบบ ใจดี คุณอาจจะให้อภัย คุณอาจจะไม่คิดมากอะไร จริงๆก็ได้ แต่ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแปลกๆนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าการที่คุณเป็นแบบเนี้ย เขาก็มองว่า เอ้ย คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะ คือการที่คุณเดายาก อ่านทางไม่ออก อ่านใจของคุณไม่ออกเนี่ย มันยิ่งทำให้เขารู้สึกแบบสนใจอะ ทำให้เขารู้สึกว่า เออ อยากจะค้นใจคุณอะ อยากจะรู้ว่าในใจคุณคิดอะไรอยู่ อืม แล้วคุณก็ ไอ้ความนิ่งของคุณ เหมือนไม่สนใจ เหมือนไม่แคร์อะไร แต่ก็ดูมีความพราวในตัวเอง ดูมีความแบบมั่นอกมั่นใจ เหมือนคุณอาจจะดูสวยขึ้นหล่อขึ้นด้วย เหมือนกลับมาสนใจตัวเอง ดูแลตัวเองดี แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ดูเหมือนกับคนที่โตขึ้น มีความคิดอะไรที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณดูนิ่งขึ้น คุณ คุณไม่วอกแวก ไม่ ไม่ลุกลี้ลุกลนอะ คือไม่ว่าจะเกิด เอ่อ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรอะ คุณดูนิ่ง ดูมีสติ แล้วก็ใช้ความคิดมากขึ้น แล้วก็มั่นใจมากขึ้น อย่างเช่นอะ สมมุติเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเจอปัญหาอะไรเงี้ย คุณอาจจะมีความแบบร้อนรนนะคะ แบบ เอ่อ ตื่นเต้น ลุกลี้ลุกลนอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ย ตอนเนี้ย เจอปัญหาแบบเดิม เจอปัญหาแบบเดียวกันเนี่ยแหละ คุณกลับนิ่ง แล้วก็แบบยิ้มเบาๆ เหมือนแบบฉันเอาอยู่ อะไรอย่างเงี้ย คุณดูไม่ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะ ลักษณะคุณจะเป็นแบบนี้ แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณเจ๋งว่ะ <laughs> คุณ คุณ คุณดีขึ้นกว่าเดิมมากๆอ่ะ อืม แล้วก็แบบมีเสน่ห์แบบล้นเหลือออกมาเลยอ่ะ แต่ว่าการที่คุณเป็นแบบเนี้ย มันก็ทำให้เขากังวลเหมือนกันนะ ทำให้เขากลัว กลัวคุณเหมือนกัน เพราะว่า ตัวตนของคุณตอนเนี้ย มันเหมือนแบบพลังงานของคุณดีมาก ดูมั่นใจในตัวเองมาก และพร้อมที่จะทำอะไรเพื่อตัวเอง คุณสามารถที่จะนิ่ง สามารถที่จะเย็นชา สามารถที่จะตัดขาด ตัดคนที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ ตัดคนที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเค หรือไม่มีประโยชน์กับชีวิตของคุณ คุณพร้อมที่จะตัด ตัดแล้วตัดเลยด้วย เพราะ energy ของคุณ พลังงานของคุณอะ มัน มันค่อนข้างดี ดีแบบดีมากๆด้วยอะ เหมือนคนที่ไม่จำเป็นต้องแคร์ใครแล้วอะ อืม เขารู้สึกอย่างนั้นนะคะ แล้วเขาก็กลัวว่าเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งก็ได้ที่คุณที่คุณคิดว่าจะตัดออกจากชีวิต แล้วถ้าคุณตัดเขาออกจากชีวิตอะหมายความว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขาอีกเลย แล้วจะแบบเออเดินหน้า move on ไปแล้วหาคนใหม่ คนที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย คนที่เติมเต็มคุณได้มากกว่า หรือคนที่ อยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกสบายใจแล้วมีความสุขมากกว่า แสดงว่าคนคนนี้มีคดีติดตัวเนาะ มีความผิดติดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกกลัวพลังงานของคุณ เพราะถ้าคนที่ไม่เคยทำผิดอะไร ไม่เคยทำให้คุณเสียใจ คือทำตัวดีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็คงไม่มีอะไรต้องกลัว อืม อ่ะ ทีนี้ขอดูนะ ว่าตอนนี้เนี่ยตัวตนของคุณที่เป็นแบบนี้มีผลต่อใจเขายังไง ที่แน่ๆเขากลัว เขากังวลนั่นไง สามดาบ The Hermit อืม เจ็ดเหรียญ ห้าถ้วย แปดถ้วย ตัวตนของคุณตอนนี้มีผลต่อใจเขายังไง หวั่นไหว กลัว กังวลนะคะ คิดมาก คิดเยอะ ทำอะไรไม่ได้ คือเขาไม่รู้จะทำยังไง ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะเขามีความผิดติดตัว แล้วเขาเองอ่ะก็สำนึกผิด มันเหมือนกับเวรกรรมตามทัน ตอนเนี้ยต่อให้เขาจะรู้สึกผิดแล้วอยากจะแก้ตัวแก้ไขยังไง หรืออยากจะ ทำดีกับคุณยังไง เขาก็รู้สึกว่าคุณอาจจะมองไม่เห็น สุดท้ายแล้วคุณอาจจะตัดเขาทิ้งจริงๆก็ได้ คุณอาจจะหาคนใหม่ที่ดีกว่า คนที่เติมเต็มคุณได้มากกว่า เขาไม่รู้จะพูด ไม่รู้จะบอกอะไรยังไงกับคุณ เขา เขาอยากจะให้คุณรู้อะว่าเขาสำนึกผิดมากๆเลยนะ แต่คุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่าเนี่ย เขาก็ไม่รู้ เขากลัวมากๆในตอนเนี้ย คุณ สิ่งที่คุณเป็นตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณเย็นชากับเขาด้วย เย็นชา กว่าที่เคยเป็น เมื่อก่อนคุณไม่ได้เย็นชากับเขาแบบนี้ เมื่อก่อนคุณค่อนข้างยอมเขา เมื่อก่อนคุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ ทุ่มเทเพื่อเขาอะค่ะ แล้วก็แคร์เขามากๆ แต่ตอนเนี้ยไม่ว่าเขาจะทำอะไร มันดูไม่มีผลต่อความรู้สึกของคุณเลย เขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคุณอยู่ในจุดที่เขาคาดเดาไม่ได้ เขาอ่านใจคุณไม่ออก แต่คุณดูมีความสุข คุณดูมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง คุณดูไม่แคร์ใคร คุณดูเหมือนแบบ ฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องแคร์คนอื่น ไม่จำเป็นต้องแคร์ความรู้สึกของใคร ฉันแคร์ความรู้สึกของฉันมากกว่าในตอนเนี้ย ฉันต้องการแค่ความสุข ฉันต้องการสิ่งดีๆในชีวิตเท่านั้น แล้วคนที่เคยได้รับมาตลอดอย่างเขาอะ เขากำลังรู้สึกเหมือนถูกทิ้ง ถูกทอดทิ้ง เหมือนคุณหันหลังให้เขา เหมือนคุณจะไม่เอาเขาแล้ว เหมือนคุณ หมดใจหมดไฟกับกับตัวเขาแล้ว อืม แล้วมันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวดอ้างว้างนะคะ แล้วก็ รู้สึกเหงาอะรู้สึกเหมือนแบบฉันทำอะไรไม่ได้อะก็ต้องรอรับผลลัพธ์ผลกรรมที่มันจะตามมา คุณจะตัดสินใจยังไงเนี่ย เขาคงไม่มีสิทธิ์ไป ไปอ้อนวอนหรือไป ทำอะไรหรือไปเปลี่ยนใจคุณ ทำได้แค่ รอดูผลลัพธ์ รอดูผลกรรม รอดูสิ่งที่คุณจะตัดสินให้กับเขาเท่านั้นเอง <laughs> โอเค เป็นสภาพแบบจำยอมนะคะ ก็ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ